สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถของผมนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดู จอดอยู่ตรงนี้ นี่ไง รถคันนี้ เสียบปุ๊บ แป๊บนึง นี่ช่องเสียบกุญแจ เดี๋ยวพาขึ้น นี่ มา สตาร์ทเลย เฮ้ย เดี๋ยว เอาขาตั้งขึ้นก่อน ชึบ อ๋อ มาขับกันเลย มา แป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน เป็นรถรุ่นอะไรนะ ลืมละ ลืมแล้วว่ามันเป็นรถรุ่นอะไร ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่อยากอวดรถตัวเองแหละ เออ ขออวดรถตัวเองหน่อยละกัน เออ ขออวดรถตัวเองหน่อย อันนี้ก็จะเป็นที่บีบแตร อันนี้ที่บีบแตร ไฟเลี้ยว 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 แล้วก็ไฟหน้า อันนี้ไฟสูง ไฟต่ำ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นที่เปิดหลังเบาะ อันนี้ที่เปิดน้ำมัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้ทำอะไรได้ ช่องเสียบ เดี๋ยวมาเบิ้ลเครื่อง เอ้ย ยังไม่เบิ้ลเครื่องดีกว่า แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน มา เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องโชว์ โอ้ย เร้าใจเหลือเกิน แป๊บนึง โอเค นี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดของตัวรถผม เป็นรถรุ่นอะไรอะ ลืมแล้วอะ คือรถรุ่นอะไรอะ ลืม เนี่ย หน้ามัน ก็ อันนี้เป็นเบาะแดง รถรุ่นอะไรวะ ลืมละ รีวิวก็จะมีแค่นี้แหละ อันนี้ที่ใส่น้ำมัน ตัวนี้คืออะไรไม่รู้อะ บอกที อันนี้คือ อ๋อ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดของรถจักรยานยนต์ของผมนะครับ ไม่รู้ว่ามันชื่อรุ่นอะไรอะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน ไปละ บ๊ายบาย